อลังกว่านี้ไม่มีแล้วครับ นี่คือเบเบซีรีส์ใหม่ล่าสุดครับ mecha ครับโอ้โหมาในกล่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลยนะครับโอ้โห อ่า มาลองแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับนะมันจะเป็นกล่องสไลด์ขึ้นแบบนี้นะอ่าอ้าวเฮ้ย มีตรงนี้กับตัวเบเบดแล้วสายอยู่ไหนอ่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าเรามาลองเปิดดูกันโอ้โหเพิ่งเคยเจออะไรที่มันอลังการงานสร้างแบบนี้นะครับอ่ะเป็นตัวปล่อยอย่างนี้อ๋อดึงตรงนี้เลยอ๋อดึงอย่างนี้เลยเฮ้ยโอ้โห อ่าแล้วก็ตัวเบเบดของเราทาดามหู โอ้ยทำไมมันยาวอย่างเงี้ย มันเป็นความพิเศษอะไรหรือเปล่าครับที่มันต้องยาวขนาดนี้อ๋อมันเอาไว้แบบใส่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบจะได้ปล่อยได้อย่างนี้เหรอโอ้ยอ่าก็คือตัวเนี้ยมันมันดูเหมือนมันจะไม่ได้มีน้ำหนักมากนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะเออเฟี้ยวดูเฟี้ยวดูก็คือจับแล้วก็เล่นอย่างนี้ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับอ่ะผมจะ test ตรงไหนบ้างอันนี้แหละเป็นสนามในตัวเลยปะเนี่ยใช่ป่ะเอออ่ะลองดูแล้วกันนะครับมาลองดูนะอ่าว่าใช่ไหมท่านี้ผมสามารถปล่อยนี้ได้เลยไหม ปล่อยไงอ่ะ <laughs> ผมแบบปุ๊บแล้วก็ต้องรีบปล่อยอย่างนี้เหรอ ไงอ่ะไม่เข้าใจครับเล่นไม่เป็น หรือว่าต้องอย่างนี้ต้องยังไงเดี๋ยวกันนะ มันต้องอย่างนี้แหละถูกแล้วแต่ว่า เออเออไม่เป็นนะเนี่ยเล่นยังไงครับ มันปัดหมุนอย่างนี้เอาละครับคู่มือคู่มือไม่มีบอกด้วยงามไส้ <laughs> เออเอานะมันต้องเล่นได้อยู่ เราต้องเป็นอยู่ ใช่ไหมเอานี้ให้ตรงกันโอเค อ้าวเฮ้ยทำไมมันออกไปนอกอะ <laughs> ต้องเล็งให้ดีเอาใหม่ เอาเฮ้ย นี่ปัญหาของคนแก่เล่นเบเบดจะเป็นประมาณนี้นะครับเอาใหม่อีกที อ่า ก็คือต้องยิงก่อนแล้วก็แบบแบะออกพอดีให้มันได้แบบนี้นะครับเฮ้ย สวยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความสูงของเขาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถไปเล่นอัดกับเพื่อนเหมือนตัวอื่นได้หรือเปล่านะครับในว่ามันเป็นตัวสูงแบบนี้หรือว่าเขาก็เอาไว้เล่นแบบของฉันเองคนเดียวไม่สนโลกไม่สนใจใครอะไรอย่างนี้นะครับแต่ซึ่งการหมุนนะหมุนได้นานพอสมควรนะครับที่หนึ่งมันก็คือไฟแวบๆตลอดด้วยเห็นไหมเห็นไหมดูดิ เออ ได้อยู่ อ่า โอเคเลย อู้ไม่หมุนได้นานเลยนะครับนี่ อ่าแจ๋วแจ๋วมันมันมันปล่อยได้แบบเดียวใช่ไหม อ่าถ้าผมลองเล่นในสนามเบเบดปกติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับโนดีไซน์สวยมากเลยนะอู้มาสนามดีสนามเดิมครับมาลองดูกันครับว่า เป็นยังไง มันก็จะแบบโอ้โหกระโดดกระโดดกระเด็นเลยครับอ่ะ โอ้ยตลกนะ ผมจะเอาเพื่อนมาบูได้ไหมเนี่ยลองดูครับโอ้โห มันไม่ชนกันข้างบนนะครับมันไปชนกันข้างล่างด้วยความที่นั้นมันเป็นแบบสูงประมาณนั้นนะครับอืม <laughs> ยังหมุนอยู่นะยังหมุนอยู่ยังสู้อยู่โอ้โห โอ้ลวงลวงลวงอ่าโอเคอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนว่าไม่น่าจะได้เอาไว้มาสู้กันได้นะครับเล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับจากที่เห็นไปตรงนี้มันก็มีแบบ หลุดๆลอกๆออกมานะครับมันไม่ได้เอาไว้สู้กันนะครับคงเอาไว้เล่นเดี่ยวๆนะแล้วก็เล่นสนามแบบนี้ก็ ไม่ค่อย work ด้วยเหมือนว่ามันเด้งเจอสนามนี้มันเด้งนะครับเอามาอีกทีนะ อุ้ยกดไม่ตรงเอาใหม่ มันต้องวางให้ตรงตรงนี่กัน เห็นไหม มันจะเด้ง ข้างๆมันก็ชนมันมันไม่ได้ครับแบบนี้ <laughs> น่าต้องเล่นสนามที่เรียบกว่านี้ไม่ได้มีอันนี้นะครับมันคงไม่ได้เอาไว้สำหรับเล่นอย่างนี้นะก็เหมือนเมื่อกี้เล่นในกล่องแบบนั้นนะโอเคแล้ว <laughs> เออโอเคเลยนะเอาใหม่อีกทีเนี่ยอ่ะจัดกล่องมาอยู่แค่ในกล่องนี้ก็พอแล้ว <laughs> อย่ารีข้ามขั้นไปเล่นกับเพื่อนเขาแบบอื่นอะไรอย่างนี้นะครับอ่าใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบ อยู่ในกล่องเนี้ยหมุนได้นานเลยนะครับหมายถึงว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เข้าคู่กับใครฉันจะอยู่ส่วนตัวของฉันคนเดียว เออประมาณนี้ เฮ้ยมันหมุนแบบ หมุนเร็วแรงและเงียบกริบมากถ้าไม่ชนอะไรฟังเสียงครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นไหมครับกริบเลยนะเออโอเคเลยนะครับประมาณนั้นเนาะมันชนกับเพื่อนไม่ได้แง่หรือไม่ก็จะต้องใช้เป็นซีรีส์นี้ด้วยกันสองตัวถึงจะมาชนกันได้ตรงส่วนที่บนที่มันใหญ่กว่าเนี่ยมันจะได้ชนกันเหมือนตรงนี้ ถ้าเอาตัวนี้เตี้ยกว่ามันก็ไปชนข้างล่างยังไงก็แพ้อยู่แล้วไม่มีทางรอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออเนาะอ่าคำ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 เดี๋ยวลองอีกเทสอีกสักรอบดิอ่ะ อัดดูไหม อืมล่วงเลยทีเดียวเห็นไหม <laughs> เออมันเป็นได้อย่างนั้นนะครับอ่านั่นแหละโอเคก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีแบบนี้ด้วยกันสองตัวถ้าอยากจะชนกันจริงๆนะครับหรือถ้าเรามีก็เอาไว้เล่นเองคนเดียวชิวๆขำๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ที่ชอบเลยก็คือดีไซน์ทั้งตัวที่ปล่อยดีทั้งตัวเบเบแล้วก็ตัวกล่องอะไรมาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับได้อยู่ได้อยู่ส่วนตัวผมถือว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับเอาไว้ได้ขำๆนะตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องแบบมาหาแต่ใช้เป็นตัวอื่นใช่ไหมอ่ะมีตัวปล่อยมีตัวต่อตรงนี้อ่ะใช่ไหมเราต้องตัวต่อนี้จะต่อนี้ก่อนอ่ะใส่สายปล่อยอย่างเงี้ยอ่ะมันก็เรื่องเยอะใช่ไหมครับอันนี้ตัวเดียวเลยอยู่ตรงนี้เลยจับดึงปล่อยจบแค่นี้เออมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเบเบดในอีกรูปแบบหนึ่งที่นอกเหนือจาก bayblade X แบบนั้นนะครับนี่เฟี้ยวมากเมชะจัดได้ที่ตะกร้าหรือสินค้าที่ผมแท็กไว้ให้เลยนะครับ